สบายดีจ้าปะลุงบ่สู้ๆทุกคนเด้อจ้า
สบายดีจ้า มื้อนี้น้องนัททอดฮอทดอกกับน้องลุงสู่กับน้องลุงกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินฮอทดอกนำกันโดนแหละฮอทดอกแดงแม่น้อยซื้อมาบ่กรอบปานใดแต่ก็อร่อยอยู่แม่น้อยซื้อมาแต่ใส่ตู้เย็นเฮิงๆเลยก็เลยทอดกินซะ
อืม
กินกับน้องลุงสองคนมื้อนี้
ให้แม่ไป
น้องทองกับแม่น้อยไปส่งถ่านให้อ่าลูกให้แม่จ้อยเด้อพี่น้อง ลูกแม่จ้อยเพิ่นสิเอาผัวแล้วเพิ่นได้ผัวเพิ่นสั่งถ่านนำแม่น้อยสิบสอบแม่น้อยกับน้องทองเลยเอาไปส่ง
แบบครับ
ใช่ปะอือฮึเลิกโรงเรียนมากะหิวข้าว
กินเค้กไป
หึ
กินเค้กไปตอนหนึ่งแล้ว
จ้าฮะ
หืมตอนน้อย
อืมช่วงนี้กะน้องนัทซ้อมฟ้อน
ๆโรงเรียนเจ้าก่อน
แม่
โรงเรียนเราเฮ็ดกิจกรรมหลายอย่าง
คุยเอ้ยก็หลายอย่างสิเปิดงานกีฬา
อืม อืม
ไม่เห็นหลายอย่าง
อ่าโรงเรียนเรามีนักเรียนเก่งไปเสังขั้นแขวงแล้วก็คนซ้อมฟ้อนฟ้อน
ไปซ้อม
ซอยสองกลุ่ม
สิไปฟ้อนอันสิฟ้อนอันบุญมาสานค่ะบ่
อืมบุญวันซาเออนั่นแหละแล้วก็มี
อืมมัก
มีมีผู้ไปแสดงเล่นเวทนา
นี่เลยค่ะนะ
เวทนาแบบเรากันพ้องเล่นแต่ก่อนค่ะ
เป็นไม้ฮะ
แบบแบบถืออยู่พื้นแล้วดึกหินไปค่ะ
อืม มีเลยดิ
อืมมีตั้งแต่โดนแหละแต่ก็ไม่ยอมเยก
อ๋อๆโรงเรียนจะไปแข่งไว้เนาะ
อืมแล้วก็มีมีคนขาเขาเก่งอังกฤษแบบเอ้ยยงอะแหละให้ไปห้องแสดงเพลง
อังกฤษ
เพลงอ่าดาวปันจื้อ
อ๋ออ่าเขาจื้อเขาจื้อค่ะบ่
อืมเออแล้วยังจะให้ไปแสดงอยู่สี่คน
ปอหยัง
ปสี่กับปห้าอืมปห้าคนหนึ่งปหกนะเก่งอัง เก่งแต่วิชาเดียว
วิชาอื่นบ่ได้ ข่อยฟ้อนเออ เราบอกว่ามาละ น้องนัทฟ้อนเปิดงานกีฬา มันไม่น่าไปเบิ่งเบิ่งเขาบอก
บ่รู้ โรงเรียนเราจัดอยู่หลังตลาด
ไม่ใช่มือวันชาติพู้นแหล้ว
อืม
เขาเรียนข่อยมืออื่น มือฮื้อข่อยฟ้อน ไม่น่าไปเบิ่ง
อืม ส่วนพวกนักเรียนเก่ง เขาสิเซ็งวันพุธหน้า ไปเซ็งขั้นแขวง แต่ละคนมีวิชาต่างหาก
แต่ว่าวิชา
มีทั้งหมดห้าคน นักเรียนเก่ง
วิชายังไงไป
วิชาสิ่งแวดล้อม คณิตศาสตร์ ภาษาลาว
สิ่งแวดล้อมเขาบ่ได้เรียนโดนเลย
หกคนบ่ เอ้อ อ๋อ ห้าคนนั่นแหละ สิ่งแวดล้อมคนเดียว ภาษาลาวสอง คณิตศาสตร์สอง สิ่งแวดล้อมคนเดียว
อังกฤษเด้ต่างหากบ่อังกฤษ
อังกฤษร้องเพลง
เอ้ยหนูยุงละมาเลยบ่
ถ้า
หรือเราสอนอยู่นะ
อืม เอ่อ เอื้อยยงอยู่หาน ส่วนเอื้อยฝนจักไปไสนี่แหละ ต่างประเทศบ่จัก
คักแต่แบบ เราไปเรียนแบบได้แล้วก็มาสอนในโรงเรียนตัวเองเนาะ
อืม แต่ก่อนมันขายบ่เห็น ลูกหลานละป้าบ่จัก เป็นผู้ชายใส่แว่น
เด็กน้อยใส่แว่นใส่ไว้เนาะ
อื้อ บ่ บ่แม่นเด็กน้อย เป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อสอนค่ะบ่
มา มาขายขนมแทนตะกร้า กับเอื้อยยงบางทีก็ขายนำกันบ่เคย
ใหญ่ซั่นบ่ คนเอื้อยบ่
อืม ถ้าว่าสูงก็สูง
ส่ำไผ
อยากไปแทกให้เบิ่ง
<laughs>
ประมาณสูงส่ำเนี่ย
โอ้สูงแท้ สูงเนาะ
แต่แต่เห็นสองมื้อแล้ว
มื้อก็ไปบ่
อืม
อืมครับต้องกินผักอย่างนี้กรอบ
อืม
ครับ คืออะไร แซ่บเหรอ ตะเมฆอยู่กับไผ
อยู่กับไอ้ตี้ แม่เขาก็อยู่เพื่อนแม่ แต่นายจะไปใส่
คือว่าเราเห็นงูบ่
เราเรากลัวงู
อื้อจะกล้ากินบ่ ข้อยเห็นข้อยยังย้านแหล้ว เนาะ
ขนาดตายแล้วเขายังย้าน ขนาดตัวนี้เขากินเขาบ่กิน
ข้อยก็บ่กิน
ดีแต่บ่เห็นขั้นตอนการคั่ว
นี่เห็นในคลิปมันเป็นตาย้าน
อืม
เขาว่าซี้นมันอยากคือซี้นไก่
อืม
คันรู้ก็อยากเอาซี้นไก่แล้วก็ แบบเอาซี้นงูมาแล้วเราคิดว่าเป็นซี้นไก่แล้วเรากินจั่งซี้อือ
อืม
อือคันสมมุติว่าบ่ย้านแหละ
อ้วกเลย
อือ
เขาย้านงู บ่มักสัตว์เลื้อยคลาน
ประเภทบ้งอิหยังนี้เอื้อยก็บ่มัก
อืม อยากกินให้เลย อืมหมดแต่ขยันขยันเนาะ มากระตั้งตอนเป็นปืน
อืมแซ่บ
เอาไปให้นางพญา
ใช้นางพญา
นางพญาเนาะ หมดได้อยู่ได้ทุกที่ แปดแล้ว
เผ็ดบ่จ้ะ
เฮ็ด
ข้อยรู้สึกเผ็ดเนาะ
ให้กินหลายๆเด้อ
เผ็ดจังเอ็มเจ้าแซ่บบ่ล่ะ
เอาไปหา
คือดมบ่
เอาถ่ายห้าสิบเลยบอก
ไปกินน้ำบ่ อืมอย่าแหละลงไปกินเองก็ได้ เผ็ดแล้วน้องยุง หนาวแล้ว เจอกะเข้าได้แล้วกะ เพราะมันเกิดมันนั้น เป็นไข้ อากาศเปลี่ยนแล้วเจ็บคอ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเด้อแจ่วเนี่ย ทำเบิด เออ มากินอยู่เรือนเจ้าก็ได้
อืม เต้านัดที่เลย
ค่ะ
ไอติมบอกเพื่อนเพื่อนเราทำแมวหลายหลาย อืม
แมวจรมาอยู่อ่ะ
อืม แมวมันมาเปิดลูกอยู่ข้างหลังคา
พูด
ไอติมบอกว่า อ่าไอติมตื่นทำแมวจนตกหลังคา
จะบอกเวอร์พวก
เออมันก็ว่าอยู่ คนยังตื่นแล้วแมวจนตกหลังคา
ลากขึ้นมาน่าแซ่บเหมือนเนี่ย ลากขึ้นมานั่นแหละ
<laughs> สำหรับคลิปนี้น้องรุ้งกับอานาก็ขอตัวลา